นี่ครับก็จะเป็นสตอรี่ของเพื่อนเรานะครับต่อไปแตะปุ่มสีแดงเลยครับ ปึ๊บ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีดาวน์โหลดคลิปสตอรี่ของเพื่อนใน Facebook ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Facebook ของเราก่อนนะครับ เข้าไปที่ Facebook ปึ๊บ สำหรับการที่เราจะทำการดาวน์โหลดคลิปสตอรี่ ของเพื่อนของเราที่อยู่ใน Facebook นะครับ ผมดูแล้วมันไม่มีเครื่องมือในการดาวน์โหลดนะครับยกตัวอย่างผมจะแตะค้างที่สตอรี่ Facebook ของเพื่อน ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาไม่มีเครื่องมือดาวน์โหลดนะครับ โอเคคราวนี้ลองเข้าไปที่ในตัว Story Facebook ครับแตะเข้าไป นะฮะมันก็จะไม่มีนะครับเครื่องมือในการดาวน์โหลดอ่ะแตะไปที่เมนูสามจุดปึ๊บ เนี่ยครับมันไม่มีเครื่องมือในการดาวน์โหลดคลิป Story ของเพื่อนนะครับคุณผู้ชม โอเค คราวนี้ เราจะมาทำการดาวน์โหลดคลิป Story ของเพื่อน โดยนะครับเราจะต้องอาศัยเครื่องมือมาช่วยเรานั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยครับที่ Play Store แตะที่ช่องค้นหาปึ๊บ หลังจากนั้นให้พิมพ์คำว่าแอปดาวน์โหลด หลังจากที่เราพิมพ์คำว่าแอปดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็แตะที่รูปแว่นขยายนะครับหรือว่าการค้นหานั่นเองปึ๊บ นี่ครับเครื่องมือดาวน์โหลด และเล่นวิดีโอเราก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำการติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้กดปุ่ม Home ออกจากหน้าจอนี้นะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ แล้วเลื่อนหาแอปที่เราทำการดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือแอปดาวน์โหลดวิดีโอนะครับแล้วก็แตะเข้าไปปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับทางแอปจะให้เราทำการเลือกภาษานะครับนะฮะจะมีภาษาไทย จะเลือกเป็นถ้าเกิดใครถนัดภาษาอังกฤษก็แตะไปที่ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ของผมนะครับเลือกเป็นภาษาไทยผมก็แตะไปที่ภาษาไทย นะครับหลังจากนั้นก็แตะเครื่องหมายถูกต้องมุมบนขวามือครับปึ๊บ อนุญาต ปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับให้แตะไปที่รูปฟันเฟืองอยู่ด้านบนขวามือนะครับ นะฮะตรงนี้รูปฟันเฟืองแตะเข้าไปครับเพื่อทำการตั้งค่า ปึ๊บ อ่ามันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ อันดับแรกเลยเรามาดูคำว่าดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi นี่ครับดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi เท่านั้นให้ปิดครับ เพราะเราใช้มือถือในการดาวน์โหลดนะครับใช้ใช้เน็ตมือถือในการดาวน์โหลด แต่ถ้าเกิดใครใครใช้ Wi-Fi ก็ก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับแต่สำหรับผมใช้เน็ตมือถือผมจะปิดตรงนี้นะครับดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi เท่านั้นผมใช้เน็ตมือถือผมก็ปิด ปึ๊บ โอเคนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้ว ต่อไป มาดูที่บันทึกรหัสผ่าน เราไม่จำเป็นต้องให้แอปนี้บันทึกรหัสผ่าน Facebook ของเรา เราก็ปิดครับ ปิดเลย ตอนนี้เปิดอยู่ ปิด โอเค หน้านี้ก็ประมาณนี้ เราก็ปัดขึ้นครับ ให้คุณผู้ชมมาดูคำว่า ซิงค์ไปยังแกลเลอรี่นะครับ ให้เปิดอยู่เท่านั้นนะครับ ถ้าใครปิดอยู่แบบเนี้ยปึ๊บ ถ้าปิดอยู่แบบนี้ให้เปิดนะครับ ให้เป็นปุ่มสีเขียว เพราะว่าถ้าเกิดเราทำการดาวน์โหลดแล้วมันจะเชื่อมโยงไปยังแกลเลอรี่นั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการตั้งค่านะครับ เราก็ back กลับไป ปึ๊บ ตอนนี้เราก็กลับมาที่หน้าหลักหรือว่าหน้าแรกของแอปดาวน์โหลดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราแตะไปที่ช่องค้นหานะครับ หรือพิมพ์ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปปึ๊บ แตะคำว่าถัดไป ปึ๊บ แตะคำว่าถัดไปปึ๊บ แตะคำว่าถัดไปปึ๊บ แตะคำว่าทราบแล้ว ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมพิมพ์คำว่า facebook dot com ครับ หลังจากพิมพ์คำว่า facebook dot com เสร็จเรียบร้อยก็กดคำว่าไปด้านล่างได้เลย ก็จะเด้งมาหน้าให้เรานั้นนะครับ เขาเรียกอะไรเด้งมาหน้าสลับใส่รหัสนะครับ ผมให้เราทำการ ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือหรืออีเมลรวมถึงรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราทำการใส่ นะครับเบอร์โทรหรืออีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็แตะเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ทางแอปจะให้เราทำการบันทึกรหัสเข้าสู่ระบบนะครับนะฮะเราก็ตอบว่าไม่ใช่ตอนนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องการให้แอปจำรหัสของเรา เราก็ตอบว่าไม่ใช่ตอนนี้ปึ๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้า Facebook ของผมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมจะทำการดาวน์โหลดคลิปสตอรี่ของเพื่อนนะครับอ่า ตรงนี้ให้มาแตะที่คลิปสตอรี่ของเพื่อนได้เลยนะครับ อย่าไปโดนปุ่มสีแดงนะ ให้แตะไปที่บริเวณบริเวณที่เป็น วิดีโอของสตอรี่ครับ แต่อย่าให้โดนปุ่มสีแดงนะครับปึ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นสตอรี่ของเพื่อนเรานะครับ ต่อไปแตะปุ่มสีแดงเลยครับ ปึ๊บ อ่า หลังจากนั้นแตะคำว่าดาวน์โหลดนะครับ คำว่าดาวน์โหลดก็จะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้แตะเลยครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ตอบอนุญาตนะครับ โอเค เมื่อถึงเมื่อมาถึงหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ตั้งค่าในการประหยัดการใช้งานแบตนะครับนะฮะให้ตอบอนุญาตนะครับ ปึ๊บ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาเช็คดูว่าเราทำการดาวน์โหลดเสร็จหรือยังนะครับ ก็ใช้นิ้วแตะด้านบนและรูดลงมา ก็จะเห็นว่านะครับมันจะบอกว่าอะไร Facebook แล้วก็รหัสอะไรนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเราก็ปัดขึ้นหรือว่าลบก็ได้นะครับ แล้วแต่ หลังจากนั้นออกจากหน้าจอนี้ไปเลยนะครับ โอ้ยอย่าเพิ่งคุณผู้ชมผมลืมไปให้ back ออกไปก่อน แตะคำว่า back นะย้อนกลับ ให้มันกลับมาที่หน้าแรกหรือว่าหน้าหลักของ Facebook ก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยกดปุ่ม Home ออกปึ๊บ แล้วไปที่ในส่วนของแอป Gallery ครับ ครับเลยปึ๊บ นี่ครับมันจะอยู่นี่ แตะเข้าไป แตะเข้าไป เล่นวิดีโอ แล้วก็จะได้แล้วนะครับสำหรับวิดีโอในคลิปสตอรี่ของเพื่อนนั่นเองนะครับ คราวนี้ภารกิจเรายังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม ออกจากหน้าจอนี้ไปก่อน แล้วเข้าไปที่แอปดาวน์โหลดวิดีโอครับ เพื่อทำการ logout หรือว่าออกจากระบบนะครับนะฮะเราจะเก็บเอาทิ้งไว้ในแอปนี้นะครับ เราต้องออกจากระบบ Facebook จากแอปนี้ก่อนเลยนะครับ แตะเข้าไปที่แอปดาวน์โหลด เมื่อเข้ามาแล้วตอนนี้เราอยู่ในหน้าฟีดขาวใช่ไหมครับ เราก็แตะที่เมนูสามขีดด้านบนขวามือปึ๊บ แล้วก็ปัดขึ้นที่สุด แตะคำว่าออกจากระบบครับ จะอยู่ด้านล่างปึ๊บ ทางแอปก็จะถามว่าคุณต้องการบันทึกรหัสผ่านหรือไม่นะครับ เราก็ตอบว่าไม่อนุมัตินะครับ แตะไปที่คำว่าไม่อนุมัติปึ๊บ แล้วก็ออกจากระบบ Facebook ในแอปดาวน์โหลดแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ไปอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการออกจากหน้าจอนี้นะครับ แตะไปที่ปุ่ม Recent นะครับสามขีดด้านล่าง หลังจากนั้นก็ปัดขึ้นครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือวิธีดาวน์โหลดคลิปสตอรี่ของเพื่อนใน Facebook นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ